สวัสดีครับ จากร้านศรีราชาคอนไซน์ขายซ่อมวิทยุสื่อสาร ครับวันนี้ ในคลิปนี้จะอยู่ในเรื่องของการ เปลี่ยน ชุดล๊อคแบตของ ICOM 80FX นะครับ หรือว่า V80 นะครับ ก็จะเป็น หน้าตาเดียวกันเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าอาจจะสีเสือเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยสีดำสีแดง ครับก็ไม่เป็นไรใส่ด้วยกันได้ นะครับ แล้วก็จะแถมในเรื่องของการเช็ค เครื่องวิทยุ เบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ใช่ช่างโดยตรงนะครับ เราจะมีวิธีการดูอย่างไรบ้างนะครับ ว่าเครื่องของเราเนี่ยมันมีความผิดปกติมากน้อยแค่ไหน หรือว่า สิ่งที่มันเสียเนี่ยเราควรจะแจ้งอาการว่าอย่างไรนะครับ ควรจะเช็คอย่างไรพูดอย่างไร นะครับ เพื่อความง่ายต่อการที่จะส่งให้ช่างเนี่ยเขาเช็คซ่อมต่อไปนะครับ ทีนี้เครื่องเนี้ยเบื้องต้นเลยคือล๊อคแบตเนี่ยหักอยู่ครับ เราก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอันนี้กันก่อน เพื่อที่จะได้เอาแบตมาประกบแล้วก็เช็คง่ายๆนะครับ เริ่มเลย อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องใช้เครื่องเป่าความร้อนอัง กาวตรงตูดมันก่อนนะครับ เพื่อที่ว่ากาวเนี่ยมันจะได้ร่อนออกมาง่ายๆนะครับ ส่วนประกอบของชุดล๊อคแบตรุ่นนี้มันเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมหยิบของใหม่ให้ดูก่อน นี่ ชิ้นนี้ นะมันก็คือชิ้นนี้นั่นแหละนี่มันจะอยู่อย่างนี้เห็นไหมฮะเพราะนั้น พอเรารู้ว่ามันเป็นรูปทรงแบบเนี้ย เราก็จะได้แกะ จะได้กะตำแหน่งที่จะต้องแงะออกมาถูกนะครับ แล้วก็ จะมีอีกสองชิ้นก็คือ ไอ้เหล็กเนี้ย นะครับ แล้วก็ตัวกิ๊บล็อกมัน มันก็จะอยู่ท่านี้ นี่ก็จะอยู่ท่านี้แค่นั้นเองครับ ทีนี้ บางท่านอาจจะไม่มีเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ก็ ใช้ไฟแช็กลนเอาก็ได้ ผมมาลองผมก็ไม่เคยใช้ไฟแช็กเหมือนกันนะ เพราะว่า ปกติจะใช้เครื่องเป่าลมร้อนตลอดอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันครับ พี่บอยปิดพัดลมให้หน่อย โอเค ก็ไฟแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็ลนเอา นะครับ ไม่ต้องนานนะครับ เดี๋ยวเครื่องไหม้นะครับ นิดหน่อย โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ เอาไขควงที่ปากมันบางๆหน่อย อันนี้ไขควงผมเองนะฝนมาจนมันบางแล้ว นะก็ลองหาจุดแซะดูว่าแซะตรงไหนสะดวกนะครับ ส่วนตัวผมเองอ่ะ ผมจะชอบเอา ไอตัวสมมุติถ้ามันยังอยู่นะ อันเนี้ยก็งัดออกมาก่อนก็ได้ ให้มันหลุดออกมาเลยนะครับ ตัวนี้เรามีใหม่อยู่แล้วไอแผ่นเนี้ยเรามีอันใหม่อยู่แล้ว นะ ก็ เนี่ยแถวๆนี้ก็ได้ เนี่ย นะจิ้มลงไปตรงรอยต่อเพราะว่าตอนนี้เราลนความร้อนไปแล้ว มันก็จะค่อนข้างหลุดง่ายนิดนึงนะ ปึ๊บ นะมันค่อยๆกระเทาะออกมา ค่อยๆกระเทาะออกมาแล้วเราก็โอเคค่อยๆงัดไป นะครับ ไปไม่ต้องใจร้อนนะครับค่อยๆงัดไป นี่โอเคหลุดออกมาอย่างนี้ละ นะมันจะมีคราบกาวคราบแบบความหนาของพลาสติกบางอย่างที่มันยังเหลือติดอยู่เนี่ยเราก็เกลี่ยออกให้หมดนะครับ เอาไขควงปากบางๆปากแบนบางๆนี่แหละ เกลี่ยออกให้หมดเพราะว่าอะไรนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราประกบไอ้ตัวดำลงไปเนี่ยมันจะประกบลงไม่สนิทนะครับ เสร็จแล้วมันอาจจะล็อกไม่อยู่ เพราะนั้นเราก็ เกลี่ยให้ดีนะครับ เกลี่ยไปเหมือนแซะหน้าดิน นะแซะไปเอาไขควง เอาอะไรแซะไป ครับ ทำหน้าให้มันเรียบ คือจะแจ้งว่า ตัวเนี้ย ถ้าซื้อเราเนี่ยแบบเอาไปเปลี่ยนเองเนี่ย มีอยู่3ชิ้นอย่างเงี้ย เราขาย150 บาท นะครับถ้าสมมุติว่าจ้างเราพร้อมเปลี่ยนอ่ะ เราจะคิด250นะขอค่าทำวันนั้นเถอะ นะแต่วันเนี้ยจะมาทำให้ดูว่าไอเนี่ยไอที่คิดเพิ่ม100เนี่ยทำอย่างประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากประหยัดนะครับอยากจะสั่งไปทำเองก็ ทำตามได้นะครับ ไม่ติดลิขสิทธิ์นะทำตามได้เลย แต่ถ้าจ้างเราทำเราก็ขอ250นะครับ แต่ถ้าซื้อไปทำเองเราก็ ขายอะไรนะครับ150 บาท ประมาณนี้ ทีนี้ หลังจากที่คิดค้นหาวิธีทำที่แบบให้มันง่ายที่สุดมานานนะครับมันก็ตกผลึกมาที่วิธีนี้ นะอย่างแรกเลย อันนี้นะครับอันนี้เราวางเตรียมไว้ใกล้ๆมือนะครับอย่าให้มันห่างมือนะ ไอ้เหล็กเนี่ยเราก็สวมไว้ ปุ๊บ วาง ไปบนร่องนี้ก่อนนะครับเอานิ้วล็อกไว้ก่อนเสร็จแล้วปัญหาคือเวลาเรากำลังจะทำเนี่ยมันชอบกลิ้งหล่น นะ กลิ้งหล่นแล้วก็ เราหยอดกาวไปแล้วแล้วก็หกเลอะวุ่นวายไปหมดเลย ง่ายที่สุดนะครับสกอตเทป นะแปะมันไว้ แปะค้ำไว้ แปะค้ำด้านล่างไว้เนี่ยแหละพอแปะไว้เสร็จปุ๊บมันก็จะ ดันทรงอยู่ชั่วคราวเห็นไหมฮะไม่หล่นละ เราก็ นี่เลยกาวร้อนนะครับ เอากาวร้อนมาหยอดยาหยดเยอะนะครับ หยดนิดหน่อยพอ นะครับพอเป็นพิธีหยดเยอะแล้ว มันก็เลอะเทอะนะครับ หยดลงไป เสร็จปุ๊บอันเนี้ย มันมีเทปมีอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็ไม่แกว่งไปไหนเราก็เอาตูดมันมาปิดได้ตูดสีดำก็ปิดลงไป ครับ กดไว้แป๊บนึง เอาคาถาหน่อยเสร็จแล้วมันก็จะแห้งนะครับ โอเค ก็รอกาวแห้ง ทีนี้เนี่ยถ้าเราหยอดกาวเยอะตอนเรากดลงไปเนี่ยมันก็จะปิ้นออกมาปุ๊บเสร็จแล้วมันก็จะเลอะนิ้วนะครับ พอเลอะนิ้วเสร็จปุ๊บกาวมันก็จะแห้งพอกาวแห้งเสร็จเรายกนิ้วออกไอ้นี่ก็ยกตาม นะครับเพราะฉะนั้นอย่าหยดกาวเยอะนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราพอเราทำเสร็จแล้วเราก็เอาสกอตเทปเราออก จบแล้ว นะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสีนิดหน่อยอยากเจอเป็นสีแดงก็เป็นสีดำนะครับก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเพราะว่าแบตเตอรี่หรือว่าปุ่มคำสั่งอะไรมันก็สีดำอยู่แล้ว มันก็จะเป็นธีมดำแดง แค่นั้นเองนะครับโอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนล็อกแบตเสร็จแล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ลูกค้าบริษัทส่งมาซ่อมนะครับเราก็จะ มา ทำให้ดูนะครับว่า เช็ควิทยุเบื้องต้นเนี่ยแบบไม่มีเครื่องมือวัดใดๆเลยนะ จะใช้ของที่มีตามในบ้านเรือนนี่แหละนะครับ มาดูว่าเรามีวิธีการเช็คยังไงบ้างนะครับแต่ให้ดีก็มีวออีกตัวหนึ่ง เพื่อเช็คคู่กันก็จะดีนะครับ เพื่อความสะดวกเราก็ใช้แบตเตอรี่เลยแล้วกันเรามีล็อกแบตใหม่แล้วนี่ ปึ๊บโอเค อย่างแรกก็เปิดเครื่องดูนะครับ เช็คง่ายที่สุดเลยก็คือฟังเสียงก่อน นะครับใส่เสาให้เรียบร้อยนะก่อนเช็คอันนี้เสาของลูกค้าเลยนะ เช็คยังไงล่ะนี่ช่อง78ใช่ไหมฮะเราก็เอาเครื่องมาเลยเปิด78เหมือนกัน แล้วก็เทสเนี่ย เร่งเสียงให้สุดเลยนะครับ
1 2
พอเราเช็คไปอย่างนี้ปุ๊บตัวนี้ดังใช่ไหม ตัวนี้มันดังเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นตัว test เฉยๆนะตัวที่เราเช็คคือตัวนี้นะ พอตัวนี้พูดไป
1 2
แล้วตัวนี้ดังมันบ่งบอกถึงว่าไมโครโฟนของเครื่องตัวเนี้ยมันปกตินะครับมันสามารถส่งเสียงออกไปได้ นี่อันนี้คือประเด็นแรกนะครับ ต่อไป ไมค์ดังแล้ว เช็คอะไรต่อล่ะเช็คลำโพงไงลำโพงมันดังหรือเปล่าเพราะนั้นก็เอาเครื่องเนี้ยเครื่องที่จะ test เนี่ยก็พูดเข้าไปกลับกัน
1 2 3 4 5
อ่ะ ผ่าน2อย่างแล้วเห็นไหม เช็คเบื้องต้นง่ายๆคือไมค์ดังลำโพงดังนะครับ ทีนี้บางทีไมค์ไม่ดังลำโพงไม่ดังมันก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการใส่โทนที่ไม่ตรงกันนะครับเพราะนั้นเราก็ต้อง ดูด้วยนะครับว่าการใส่โทนของวิทยุทั้งสองเครื่องเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่หรือเปล่า นะครับหลายคนอาจจะงงว่าโทนอะไรต่างๆคืออะไรก็อาจจะต้องไปหาคลิปเก่าๆของผมนะครับหรือว่าหาในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมก็ได้นะครับว่า มันคืออะไร รายละเอียดลึกๆนะครับแต่วันนี้จะบอกเบื้องต้นนิดหน่อยนะครับโทนก็คือการตั้งโค้ดอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพื่อป้องกันการรบกวนจากคนอื่นนะครับทีนี้ถ้าเราไม่ใส่โทนเลยเนี่ย นะครับ อีกเครื่องหนึ่งก็ไม่ใส่เลยนะครับมันก็จะทำให้เราคุยกันได้เลยนะฮะทีนี้ถ้าตัวนี้ใส่โทนนะครับแล้วตัวนี้ไม่ได้ใส่ เวลาพูดไปเนี่ย มันก็จะไม่มีเสียงออกลำโพง นะเพราะนั้นเราก็ต้องเข้าใจเรื่องของการตั้งโทนก่อนนะครับก่อนที่เราจะเทสนะถ้าตัวนี้ตั้งอยู่นะครับเราก็ต้องปิดโทนออกไปนะครับก็ลองศึกษาข้อมูลดูว่าเครื่องแต่ละรุ่นเนี่ยมันปิดเปิดโทนอย่างไรตั้งอย่างไรนะครับก็ลองดู นะครับก็ ก่อนที่จะ test อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องแจ้งก่อนว่าก็ต้องปลดโทนให้เรียบร้อยก่อนเพื่อความสะดวกในการเช็คใช่ไหมในกรณีที่เราปลดโทนออกหมดแล้วนะครับโทนว่างแล้วไม่ได้ใส่ ใช่ไหมแต่แล้วมีการเช็คไมค์ดังนะครับไมค์ออกลำโพงดังเนี่ยโอเคก็ได้2อย่างแล้ว ทีนี้ต่อไป เรื่องเกี่ยวกับเสา นะครับผมว่าคิดตั้งนานแล้วว่าเสาเนี่ย เราเวลาที่มันเสียเนี่ยเราจะมีวิธีการที่จะให้ ลูกค้าหรือว่าบุคคลทั่วๆไปเนี่ยมีวิธีเทสง่ายๆได้ยังไงนะครับ ตอนนี้ผมมาเจอ อยู่อันนึงนะครับที่คิดว่าน่าจะพอใช้ได้ นะครับก็คือการเทสกับลำโพง คือเครื่องวิทยุเนี่ย เวลาที่เขาปล่อยสัญญาณกดคีย์เนี่ยเราปล่อยสัญญาณออกผ่านเสาเนี่ยมันก็คือพลังงานอย่างหนึ่งถูกไหมฮะ เวลาผ่านเสาไปแล้วเนี่ยมันก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเสาเนี่ยมันเสียเนี่ยหรือว่าค่าเสาเนี่ยมันไม่ตรงกับความถี่ที่ใช้ นะครับ มันพูดง่ายๆก็คือถ้าเสามันไม่ดีหรือเสียเนี่ยแหละ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ออกจากเสาเนี่ยพลังงานที่ออกไปเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความแตกต่างจากเสาที่มันปกติ นะครับเสาที่ปกติก็ต้องมีคลื่นออกเข้มกว่า เพราะนั้นเวลาที่เราไปเทสไปจ่อใกล้กับลำโพงที่พร้อมขยายเสียงนะครับก็คือหมายความว่าสมมุติเราเปิดลำโพงคอมเนี้ย ก็คือเปิด ทุกอย่างไว้พร้อมแล้วเหลือแค่ว่าเรายังไม่ได้กดเล่นเพลงเท่านั้นเองที่มันไม่ดังเนี่ยนั่นแหละเราเอาลำโพงสภาพนั้นน่ะ เราเปิดไว้เสร็จแล้วเราลองกดคีย์ดูนะครับ กดคีย์ลงไปที่ลำโพง แล้วถ้ามันมีเสียง หรือว่า มีสัญญาณอะไรแปลกๆที่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเข้าไปเนี่ยก็แสดงว่าคลื่นเราอ่ะก็ออกนะครับ ทีนี้ถ้าเรา เอาเสาที่เสียนะครับหรือว่าเสาเราเสียเนี่ยแล้วเราลองไปทาบแล้วกด เสา ไม่ใช่เสาลำโพงเนี่ยก็จะอาจจะไม่มีเสียงที่โดนรบกวนจากคลื่นแม่เหล็ก เนี่ย ประมาณนี้มันก็อาจจะทำให้เราพอจะเช็คได้ว่า โอเคเสาเราเสียหรือว่า เครื่องเราเนี่ยแหละไม่มีกำลังส่งออกมาก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูกับลำโพงนะครับว่ามันจะให้ผลประมาณไหนจะขอพรไว้ก่อนครับ โอเคตัวนี้ เสาต้นนี้เป็นเสาที่เสียนะครับผมเช็คแล้ว เสาต้นนี้เสีย เดี๋ยวผมจะลองกดไปที่ลำโพงให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไง ตอนนี้ลำโพงของผมเนี่ยอยู่นี่ เร่งขยายเสียงไว้พร้อมแล้ว นะครับ เหลือแค่ว่ามันไม่แค่ไม่มีเสียงเฉยๆแต่ว่ามันพร้อมจะดังอยู่แล้ว ดังนั้นผมลองกดคีย์นะครับ เดี๋ยวนะผมปิด เครื่องนี้ก่อนมันรบกวนโอเคเอาใหม่ กดคีย์ตึ๊ด เห็นไหมฮะ ลำโพงก็จะไม่มีเสียงอะไรออกมาก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ ทีนี้ ผมจะลองเปลี่ยนเสา เสาต้นนี้เป็นเสาที่ใช้ได้ใช้งานได้ปกตินะครับผมจะลองกดใหม่ กดลงไปที่ลำโพงที่พร้อมจะเสียงดังอยู่แล้วนะ กดไป เห็นไหมฮะ ได้ยินเสียงไหม มีเสียงแบบอืดอืดแทรกเข้ามาเนี่ยปล่อยกด นะฮะ เนี่ย ก็ลองดูกันนะครับว่า วิธีเนี้ยจะอาจจะพอช่วยเราเช็คในเบื้องต้นได้ไหมนะครับในเรื่องของว่ามีกำลังส่งออกมาจากเสาหรือเปล่านะครับแต่การที่เรากดแล้วไม่มีคลื่นออกมาเนี่ย 1เสาเสีย2เครื่องเสียก็เป็นไปได้หมดนะครับ ฟันธงไม่ได้นะครับทีนี้ หลักเกณฑ์พวกนี้ ก็อาจจะเป็น อาจจะช่วยนะครับอาจจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนที่อยากจะเช็คเบื้องต้นเนี่ย นะครับได้มีกฎหลักเกณฑ์อะไรไว้ดูนิดหน่อยนะครับในการที่จะเช็คเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับทีนี้ มาพูดในเรื่องของ อาจจะเป็นคำพูดนะครับที่อาจจะใช้ในการ แจ้งอาการนะครับว่า เราเจออาการอย่างเงี้ยเราจะพูดหรือว่าเขียน นะครับมาให้ช่างเนี่ยที่เขาจะซ่อมต่อเนี่ยยังไงดีนะครับถึงจะ ไม่คลาดเคลื่อนนะครับในการที่เราจะเช็คซ่อมนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับวอเนี่ยที่เรา จะแจ้ง อาการเสียไปได้แบบไม่ให้คนอ่านแล้วงง นะครับเพราะว่าอะไรนะครับ อย่าง บางทีผมเจอกระดาษโน้ตเนี่ย บอกว่าไม่มีเสียง นะครับ ไม่รู้เลยนะครับอะไรไม่มีเสียงนะครับเพราะว่าไม่มีเสียงเนี่ยมันตีความหมายได้กว้างเกินไปนะครับ พูดไปแล้ว เขาไม่ได้ยินนะครับหรือว่ามีคนพูดมาแล้วเราไม่มีเสียง นะครับหรือว่า อะไรอะไม่มีเสียงก็ไม่รู้อะไรไง นะเพราะนั้น การที่เราเข้าใจว่า ตรงไหน มันเป็นอะไรแล้วก็บอกอาการได้ตรงจุดเนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีนะครับผลดีต่อการประเมินราคาต่างๆนะครับต่อการเช็คนะครับ โอเค อย่างแรกถ้าสมมุติว่า เราพูดไปอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว ฝ่ายตรงข้าม ไม่ได้ยินอย่างเงี้ยเราก็อาจจะบอกว่า ไม่ดังก็ได้ นะครับเราอาจจะเขียนไปอย่างนี้เลยก็ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวช่างเขาก็ไปเช็คของเขาต่อเองแหละแต่โอเคเขารู้ประเด็นแล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องไมค์สักอย่างนี่แหละเกี่ยวกับเรื่องเสียงไม่ดังสักอย่างนี่แหละ นะครับ มันก็ นำไปสู่การที่จะไปเช็คอะไรที่มันตรงจุดมากขึ้นนะครับต่อไปสมมุติว่าถ้า รับสัญญาณมาปุ๊บเนี่ยเสร็จแล้วเสียงไม่ออกลำโพงเนี่ย นะครับ ก็อาจจะบอกไปเลยว่าลำโพงไม่ดัง ง่ายๆอย่างเงี้ยแหละเสร็จแล้วสาเหตุมันจะมาจากอะไรเนี่ยเดี๋ยวคนที่เขาเป็นช่างผู้ชำนาญเนี่ยเขาก็จะเช็คได้ต่อเองนะครับเขาก็จะมามุ่งเน้นเรื่องเกี่ยวกับการรับสัญญาณอะไรทำนองเนี้ย นะครับ ทีนี้ อย่างเรื่องการรับส่งสัญญาณไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดได้นะครับในกรณีที่สมมุติเราใช้อยู่เสร็จแล้วก็ มีเสียงคอกแคกนะครับหรือว่า อาจจะมัน วอมันอาจจะเสียอยู่เสร็จแล้วมันส่งได้ไม่ไกลไง เราก็สื่อสารกับเขาแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเงี้ยเราก็อาจจะใช้คำนี้ได้นะครับว่าโอเคการรับส่งสัญญาณไม่ดีอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ มันก็จะง่ายต่อการเช็คนะครับ โอเคส่วนเรื่องอย่างอื่นก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละนะจอไม่ติดโดนน้ำมานะขั้วเสาหักหรืออะไรที่มันเห็นอยู่แล้วเนี่ยมันก็คง ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้ นะครับ ในคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ